Incredibox Downtown เฮ้เดี๋ยว Roblox อะนะถามจริงมีครบเลยเหรอเป็นภาษาไทยนะมีอัลฟานางสาวน้อยอัลฟาคือไงอะเอ้ยเดี๋ยวนะหมดชัดเจนโห เอ้าเฮ้ยได้ด้วยเหรอยังไงอะขอดูเสียงแรกดิมาก่อนแบบไม่ลังเลเลย ซึ่งปกติอะของ Incredibox อะมันจะทำได้แค่8ตัวป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าลองกดไปเรื่อยๆก่อน มาป่ะมาป่ะ อุ้ยแต่เสียงคล้ายๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย โจ เฮ้ยลองถ้าเกิดสมมติแบบ2ทีได้ป่ะ ไปไปโจ ดึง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  What เฮ้ยเริ่มมาละเริ่มมาละ ตึงดึงดึง เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นรถ ถามจริงเดี๋ยวก่อน ผมว่าผมไม่ซื้อ เฮ้ย Roblox จะเอาหมดเลยเหรอ มีให้รถได้ขับด้วยนะ ถามจริง อ๋อ คือ อะไรวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติผมทำอย่างเงี้ย เฮ้ยมา เตดเตดเตด ถ้าเกิดสมมติผมกดไปตัวเนี้ยมันจะสามารถกดได้หมดป่ะเพราะว่าใน Incredibox เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเกิน8ตัวแล้วนี่มัน10ตัวแล้ว โคตรเจ๋ง เฮ้ย ไม่ต้องซื้อเกมแล้วนี่เล่นใน Roblox เนี่ย ทำได้ทุกอย่างจริงนะเนี่ย ไป ไป ตึ๊ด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  ใช่ยก ตึ๊ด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  ครบแล้วนะจะครบแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่สามารถเอาได้ เกินไป เกินไปแล้ว มีแมปเก่าด้วยเหรอ ไปไหนอะนางสาวน้อยคือไงอะ เอ๊ะมาแล้วทุกคนครับนี่ผมจะต้องตกใจอะไรกันดีทุกคนสามารถเปิดเพลงได้หมดเลยแล้วมีให้วิ่งด้วยเดี๋ยวนะ นั่นอะไรอะอะไรวะเนี่ยเปิดดิ เหมือนของต้นฉบับปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขับฮอได้ปะ ว้าว ต้องตกใจอะไรก่อน เฮ้ยแล้วบินได้จริงด้วยถามจริงเดี๋ยวออกมาทำไมอ่ะ เอาฮอไปแล้วฮอไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวฮอ ถามจริงคือ เรา ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว โคตรเจ๋ง เพิ่มเสียงเข้าไป อู้แล้วบินฮอไปด้วยบินฮอฟังเพลง โอ้โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เฮ้ย โดดลงมา นี่บินฮอไปด้วยฟังเพลงไปด้วย โอ้โห เดี๋ยวกดทีเดียวแบบ5เสียงรวมกันเลย1 2 3ไป ไปไป โอ้โหแล้วจะบินไปไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวผมทำอะไรอ่ะ โอ้แล้วล่วงมาจากฟ้าดูฟัง โอ้เกมมันจะเกินไปแล้วนะ นี่ฟังเพลงริบรถ แต่ โอ้โห เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไป ไปไปไป ไปดูเขาบินดีกว่า โว้แล้วบินได้จริงไหมเนี่ย อ๋อนี่บินไม่ได้เหรอ มีอะไรอีกปะ อันนี้อะไรอ่ะ กำลังฟื้นฟูเครื่องบิน เดี๋ยวผมขอใส่เสียงที่แบบขับเจ็ต ไปดิ อ๋อไม่ได้เหรอสองคัน สองลำไม่ได้ แล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ ไม่มีแฮะ ตัวเนี้ย ถามจริง นี่เกม Roblox อะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดีเกินไปแล้ว
<laughs>
ดู นี่ ดีเกินดีเกินเอ้ยมีอะไรที่เล่นได้อะไรที่เล่นไม่ได้มันนะพระอาทิตย์ขึ้นมาครับทุกคนนี่ นี่เฮ้ยโคตรเจ๋งแล้วกำลังบินเครื่องบินกันอยู่นะ แล้วด้วยแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยยิงได้ยิงได้ยิงปืนได้เครื่องบินยิงปืนได้ โอ้โห เกินไปเกินไปละเกินคำว่า Incredibox ไปละเฮ้ยมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ แล้วดูเครื่องบินยิงได้ด้วยนะ โอ้โหเสียงต่อไปอ่ะ เฮ้ย เจ้า อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยรถดิฟทำจริงขอเข้าไปด้วยดิเขาดูคน โอ้โห ลี่ฟังเพลงไปดิบรถไป โอ้โห โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง ไปไป หลุดละตอนนี้ เกมมันเป็นเกม Incredibox ที่แบบผ่อนคลายอ่ะเป็นเกมที่ผ่อนคลายอ่ะเราสามารถทำอะไรก็ได้เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นมีอะไรด้วยหรอ อ๋อเปลี่ยนสีใส่หมวกได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว หนุ่มเกินไปแล้ว รูทุกอันเลยรูทุกบวก ตัวไรเนี่ย ตื่น อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ใส่เสียงเพิ่ม ไปไป go เฮ้ย เจ้า เฮ้ยไม่หมวกไมเคิล แว่นตาบอย วู้ ผ้าพันคอบอย โอ้โห หมวกนักสืบบอย โอ้ ว้าว โอ้โหเกินไปเกินไปแล้วนี่ไม่ทำอะไรเนี่ย เกินความคาดหมายนะคือมันไม่ได้ทุกเสียงอะแล้วเสียงมันผมไม่แน่ใจว่าคือผมลืมไปแล้วไงมันเล่นมานานแล้วไอ้ Incredibox ต้นฉบับเลยนะแบบผมจำไม่ได้ว่าเสียงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่ไม่ได้ใส่ mod นะทุกคนแต่ว่า มันใส่ได้ทุกเสียงไง คือมันว้าวตรงนี้มันใส่ได้ทุกเสียง แล้วสามารถ <laughs> เล่นอะไรก็ได้อะ คิดดูดิ ไป เจอแล้วหมวกอะไรวะเนี่ย เอาออกได้ไหมเนี่ยไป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  ว้าวเกินเบอร์เกินเบอร์ โอ้โหโคตรเจ๋งอะ เจ๋งเกินเดินแบบพระเอก ใส่เสียงเพิ่ม ชีวิตมันทั้ง slow life อย่างงี้ เฮ้ย เอ้ย โอ้ยเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีแล้วเดินแบบพระเอก ฮู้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  โอ้โห ไม่นึกว่าจะทำได้ขนาดนี้นะ นี่จริงจังเลยอะ เอ้ยอ๋อคือเราสามารถขยับเพิ่มได้ใช่ไหมอ๋อ speed หมวกแก๊ป boy คาวบอย boy จู EDM แว่น boy ว้าวไหนขอลองเสียงต่อไปนี่เป็นยังไงบ้างกดเข้าไม่ได้เหรออ๋อบาซินเล่นไม่ได้อันเนี้ยมีชีวิตอยู่อ่ะมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้เหรอจีวานอ่ะไม่ได้เหมือนกันสายตาสั้นน่าจะไปหาหมอหน่อยนะ โอ้ โจ เอ้ยโอ้โอ้ โอ้โหนั่งริมต้นซากุระ โอ้ไปไปไป กุ้ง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  โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว คือเสียงมันดีแล้วอะ ใช้ได้เลยอะ ผมไม่รู้ว่าเขาไปเอาเสียงมาจากต้นฉบับหรือเปล่านะ แล้วขับรถไปด้วยอะทุกคนครับขับรถไปด้วยนะ นี่ดิฟรถ เสียงเข้าไปอ่ะ ใส่สองเสียงพร้อมกันเลย ว้าว ว้าว แล้วแบบขับรถฟังเพลงอ่ะ โอ้โห โอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ นี่เหมือนขับรถบนถนนนะให้ feel ความรู้สึก เดี๋ยวเฮ้ย เอา อ๋อยังอยู่ เอา เสียงแรกเป็นยังไงมันจะเหมือนกับต้นฉบับหรือเปล่าลองไปฟังนะ อุ้ย หมวกม่วงบอยครับหมวกแก๊ปบอย อุ้ย แก๊ปส้มบอย เอ้ย เย้ อู้ อันนี้ หมวกจีนบอย ปูปู ว้าว ไปไปไป สองตัวครับ มาครับมาครับ โอ้โห ผมพอรู้แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้เกิน8เสียงเพราะว่าบางทีแล้วถ้าเกิดมันเยอะเกินไปอ่ะอย่างแบบอย่างเงี้ย ผมใส่หมดนะ โอ้ย
Wicked back in the beat, me cab in the me grab a cash, this is me.
โย
Back in that 89, O in the R P N A, flow do that kitty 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 king Kong.
ไป ไป
Wicked, back in the beat, me cab in the me grab a cash, this is me. Back in that 89, O in the R P N A, flow do
หูฟังบอย
kitty kitty king Kong. Wicked, back in the beat, me cab in the me grab a cash, this is me.
มันทำอะไรเด็กบ้างเนี่ยคือสามารถมาแต่งตัวตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ หลังจากนั้นมาสามารถลด speed ได้ทุกคน เข้ากันไหมเนี่ย อย่างเท่เลยอะอย่างกับ พระเอกหนังเดินเข้ามา เดินเข้าพรมแดง ไปไปไปชอ ชอชอ ทำได้ว้าวอ่ะปกติผมก็เล่น Incredibox ไงแต่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ว้าวขนาดเนี้ยแม่มด girl หรือ boy ก็ได้มันได้ทั้งสองอย่างแหละนะมีพ่อมดดิก็ต้องเป็นพ่อมด พ่อมด boy แม่มด girl นี่หรอ อุ้ยเฟดดี้ใช่ป่ะเฟดดี้ป่ะ เฟดดี้หรือตัวอะไรอ่ะ เสียงไงอ่ะลืมไปแล้ว เสียงโคตร dark แต่เบสหนักมาก อันนี้เป็นกำไลบอย อะไรกันวะเนี่ย ตัวเนี้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้ย คนอาจจะแบบมึนๆหัวกันแล้วนะทุกคนครับ เราจะไปยืนเฉยๆแล้วฟังเพลงกัน ผสมเข้าไปดิทุกเสียง โคตร dark โคตร dark วิตัวตลกบอย เดี๋ยวนะผมแค่มีความรู้สึกว่า มันไม่ได้เหมือนไปทางเดียวกันน่ะ ถ้าเป็นสัก 2-3 เพลงไง อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้ แต่พอใส่ตัวนี้มาดูดิ ทุกคนดูนะ มันรู้สึกนิดนึงอะต้องใส่พร้อมกันปะ โจโจ มา เฮ้ ไปขากเสลดก่อนไหมอะ ใส่มันหมดเลยละกัน โอ้ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรก่อนเครื่องปักอะไรก่อนดาวเทาเฮ้ หมวกเหลืองบอย แสดงว่าอันเนี้ยเหมือนเราจะต้องมากดจังหวะให้มันตามทันเองทุกคนมันไม่ใช่แบบมันจะไม่รีให้เรานะ สมมติเรากดอย่างเงี้ยผมไปกดอย่างเงี้ย แล้วผมกดไปเลยอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปะปะ มันจะตีกัน แล้วก็ต้องมากด ความรู้สึกทุกคนแปลกๆไหมหรือว่าผมคิดไปเองคนเดียว เฮ้ยผมทำอย่างนี้ดีกว่าผมทำอย่างนี้เดตึงเดเตเดตึงเดเตเดตึงเด ไปไป เออ มันเหมือนมันช้ากว่าไหม มันเหมือนมันช้ากว่า อันนี้ได้ เหมือนเราจะต้องมานั่งปรับจังหวะเอาเองนะ บางอันน่ะรู้สึกว่าถ้าผมเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มันรู้สึกมันขัดอะสำหรับผมนะ เสียงบางอันมันก็เหมือนจะใช้ไม่ได้อะ อย่างเนี่ยแบบนี้ก็ได้อย่างลองนะ เห็นปะ มันทำให้ดนตรีมันแปลกๆอะ ความรู้สึก โจโจ เออเด้อเด้อ เด้อเด้อ เด้อเด้อ โอ้โอ้ หูฟังบอย เฮ้ยอันนี้หมวกสกีบอย เนี่ยทุกคน คือจะบอกว่า mod ตัวเนี้ยไอ้ มันไม่ใช่ mod ดิคือจะบอกว่าใน Roblox แบบเนี้ยมันไม่ได้ mix ให้เราเองนะแต่ว่าเราอาจจะต้องไปทำจังหวะเอาเองและคลิปนี้เราจะจบไปด้วย ว้าว เฮ้เฮ้ เฮ้ย แต่อันนี้รู้สึกว่ามันปรับให้กันนี่ เนี่ยดูดิ โยเฮ้เฮ้ ไปไปไปถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง jiranon ด้วยครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงอ่ะ ไว้ติดตามด้วยล่ะ คลิปนี้ไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย